สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ใหญ่มาส่ง walkway นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ท่อนที่สาลี่คัลเลอร์นะคะ นิคมบางปูใหม่นะคะ ตรงนี้ก็ ตอนนี้เรากำลังขนตัว walkway ลงนะคะ ตั้งแถวอยู่ที่เอ่อ ยี่สิบ ชิ้นต่อแถวนะคะ walkway XS-43 นะคะ ก็คือตะตะแกรงเหล็กฉีกนะคะ แล้วก็เชื่อมแฟบงานใส่บนเหล็กฉากนะคะ เจาะรูสล็อตนะคะ ตอนนี้เรากำลังลงของนะคะ เราใช้รถทั้งหมดอยู่สามคันในการที่มาลงของวันนี้นะคะ ก็คือ ตอนนี้กำลังช่วยกันลงของอยู่นะคะ ตัวตะแกรงสี่สามเนี่ยคุณสมบัติเดี๋ยวตัดคลิปแล้วก็เอาไปอธิบายให้ให้ลูกค้าเห็นสั้นๆ เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ แล้วก็วัดแล้วก็เขียนสเปคให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าจะได้เข้าใจแล้วก็ตัวนี้ของเรามันมีรูสล็อตด้วยนะคะ เพื่อที่ใช้เวลาประกอบนะคะ เดี๋ยวเจ๊ใหญ่ก็จะประกอบให้ดูนะคะว่าวิธีการประกอบตัว walkway ทำยังไงนะคะ